สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนวันนี้พบกับคูปตนะคะในรายวิชาทยาศาสตร์เพิ่มเตมิมวันนี้คูปตนก็มีคลิปวิดีโอสาระความรู้เรื่องระบบไหลเวียนโล,ลหิตมาฝั่งนักเรียนค่ะนักเรียนทรนาบไหมค,ะว,มคะว่าระบบโหไหลเวียนโล,ลหิตของร่างกายของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรและมีความสําคัญอย่างไรบ้างนักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะเลือดอ้าวเจม กระบางลมทำงานไม่ปกติจนเสะออกเลยเหรอเนี่ยกลั้นหายใจหรือ,อยังก,ก,กระบางลมอยู่ตรงไหนเหรอครับเจมลืมไปแล้วก,ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดในคาบเรียนนี้น้องๆคนไหนที่ลืมเหมือนเจมว่าอวัยวะที่ใช้ในระบบหายใจมีอะไรบ้างน้องๆสามารถไปที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อทบทวนได้เลยค่ะ อ้าวอ้าวกลับไปทบทวนเรื่องระบบหายใจแค่แป๊บเดียวคุณหมอไปไหนเนี่ยเห็นแล้วนั่นไงคุณหมอครับคุณหมอรอเจมด้วยฮเ <c ười> คุณหมอครับเลือดต้องไหลหมดตัวเจมแน่ๆเลยใจเย็นๆเจมเดี๋ยวเลือดในร่างกายของเราก็จะแข็งตัว เลือดจะแข็งตัวได้ยังไงครับคุณหมอได้สิเจมเมื่อเลือดไหลออกจากบาดแผลสักครู่หนึ่งเจมจะเห็นเลือดเปลี่ยนเป็นลิ่มๆคล้ายวุน้นนั่นแหละเราเรียกว่าลิ่มเลือดลิ่มเลือดคืออะไรหรอครับมาดูภาพในกล้องขยายนี่ลิ่มเลือดนี้จะมีสารที่มีลักษณะเป็นเส้นใยเหนียวเรียกว่าไฟบรินทาหน้าที่ช่วยห้ามเลือด และป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลโดยริมเลือดนี้จะถูกกระตุ้นการทำงานโดยเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดคืออะไรหรอครับเกล็ดเลือดก็คือส่วนประกอบหนึ่งภายในเลือดที่มีหน้าที่สำคัญในการห้ามเลือดโดยตรงเอ๊แล้วภายในเลือดเนี่ยมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างหรอครับ เลือดประกอบด้วยเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวโดยทั้งหมดจะลอยอยู่ในของเหลวสีเหลืองที่เรียกว่าพล a s m a เกล็ดเลือดมีหน้าที่ในการห้ามเลือดแล้วเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวล่ะครับมีลักษณะยังไงและทำหน้าที่อะไรหรอครับเม็ดเลือดแดงนั้นมีรูปร่างคล้ายจานโดยมีลักษณะเว้าตรงกลาง ภายในมีสารสีม่วงแดงเรียกว่าฮีโมโกบินแล้วอวัยวะใดทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดแดงหรอครับเม็ดเลือดแดงนั้นจะสร้างจากไขกระดูกซึ่งเม็ดเลือดแดงจะตายไปทุกๆสี่เดือนและมีเม็ดเลือดแดงใหม่ที่สร้างใหม่ขึ้นมาทดแทนแล้วเม็ดเลือดแดงเนี่ยทำหน้าที่อะไรหรอครับ เม็ดเลือดแดงจะจับตัวกับออกซิเจนเพื่อลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวล่ะครับมีหน้าที่ยังไงมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงไม่มีสีเนื่องจากไม่มีฮิโมโกบินโดยเม็ดเลือดขาวนี้จะสร้างจากม้ามแต่เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่แตกต่างจากเม็ดเลือดแดงโดยตรงที่เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ต่อต้านเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ แล้วน้ำสีเหลืองที่เรียกว่าพลาสมานี่คืออะไรหรอครับพลาสมาหรือที่รู้จักกันว่าน้ำเลือดนี้จะประกอบด้วยน้ำฮอร์โมนแกส๊สแร่ธาตุวิตามินต่างๆเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดอยู่ในพลาสมาแล้วพลาสมาอาศัยอยู่ที่ไหนหรอครับพลาสมาหรือน้ำเลือดนี้จะอยู่ภายในหลอดเลือด หลอดเลือดคืออะไรหรอครับหลอดเลือดคือท่อที่เป็นทางลำเลียงให้เลือดไหลเวียนในร่างกายซึ่งหลอดเลือดนั้นแบ่งออกเป็นสมประเภทคือหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำและหลอดเลือดฝอยหลอดเลือดแดงมีลักษณะยังไงหรอครับหลอดเลือดแดงนั้นจะมีผนังหนาและยืดหยุ่นประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อสามชั้นคือเนื้อเยื่อด้านในสุด เป็นชั้นเนื้อเยื่อบางๆเรียกว่าเนื้อเยื่อบุโพรงชั้นกลางเป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่สามารถยืดหยุ่นได้เนื้อเยื่อชั้นนอกเป็นกล้ามเนื้อเรียบที่ยืดหยุ่นได้เช่นเดียวกันหลอดเลือดดำเหรอครับมีลักษณะยังไงหลอดเลือดดำจะประกอบด้วยเนื้อเยื่อทั้ง3ามชั้นเหมือนกับหลอดเลือดแดงแต่จะแตกต่างจากหลอดเลือดแดงตรงที่มีผนังที่บางกว่าหลอดเลือดแดง มีความยืดหยุ่นน้อยกว่าและที่สำคัญคือมีลิ้นกั้นไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับแล้วหลอดเลือดฝอยมีลักษณะยังไงหรอครับหลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำโดยจะแทรกอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายมีผนังบางมากประกอบด้วยเยื่อบุโปรงเพียงชั้นเดียวมีหน้าที่เป็นแหล่งที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊ส และสารต่างๆระหว่างเลือดกับเซลล์ของร่างกายแล้วหลอดเลือดนี้ลำเลียงเลือดไปที่ไหนหรอครับทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำนั้นจะลำเลียงเลือดเข้าสู่หัวใจหัวใจนั้นตั้งอยู่ในซรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้างเอียงไปทางซ้ายของแนวกลางตัวประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงภายในมีสี่ห้อง ห้องบนทั้งสองห้องเราเรียกว่าหัวใจห้องบนหรือเอเทรียมและห้องล่างทั้งสองห้องเรียกว่าหัวใจห้องล่างหรือเวนทริเคิลที่บริเวณหัวใจนี้จะทำหน้าที่สำคัญในระบบหมุนเวียนเลือดระบบหมุนเวียนเลือดคืออะไรหรอครับระบบหมุนเวียนเลือดคือระบบที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงสารต่างๆเช่น สารอาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกายซึ่งจะเป็นการทำหน้าที่ร่วมกันของอวัยวะทั้งสี่ส่วนได้แก่เลือดหลอดเลือดหัวใจและปอดระบบหมุนเวียนของเลือดเริ่มจากหัวใจห้องบนขวารับเลือดดำที่ร่างกายใช้แล้วส่งไปยังห้องล่างขวาห้องล่างขวาจะฉีดเลือดดำไปฟอกที่ปอดในขณะเดียวกัน เลือดแดงที่ผ่านการฟอกจากปอดจะเข้าสู่หัวใจทางห้องบนซ้ายแล้วส่งต่อมายังห้องล่างซ้ายหัวใจก็จะฉีดเลือดแดงออกจากห้องล่างซ้ายเข้าสู่เส้นเลือดใหญ่ซึ่งต่อมาก็แยกออกเป็นหลอดเลือดขนาดเล็กและหลอดเลือดฝอยเพื่อลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเลือดที่ใช้แล้วก็จะไหลกลับมาที่หัวใจทางห้องบนขวาอีก จะหมุนเวียนเช่นนี้ไปตลอดชีวิตคุณหมอครับทิศทางการไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปทางเดียวกันตลอดเลยหรือเปล่าครับใช่แล้วล่ะเจมเนื่องจากระหว่างหัวใจซีกซ้ายและซีกขวามีผนังที่เหนียวหนาและแข็งแรงกั้นไว้และระหว่างห้องหัวใจด้านบนและด้านล่างของแต่ละซีกมีลิ้นหัวใจคอยปิดกั้นไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับดังนั้น การไหลเวียนของเลือดจึงเป็นการไหลไปนในทางเดียวกันตลอดความลับเรื่องราวการไหลเวียนเลือดเนี่ยเกิดขึ้นที่หัวใจนี้ใครเป็นคนแรกที่ค้นพบกันนะช่วงนี้ชี้นะคนที่ค้นพบการหมุนเวียนของเลือดและชี้ให้เห็นว่าเลือดมีการหมุนเวียนไปทางเดียวกัน ก็คือวิลเลียมฮาวีนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะเอแล้วระบบหมุนเวียนเลือดดีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรหรอครับระบบหมุนเวียนเลือดจะช่วยนำสารอาหารต่างๆรวมทั้งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ของร่างกายทำให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ครับ 2. ระบบหมุนเวียนเลือดจะช่วยนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปขับออกจากปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกลับมาใช้ 3. ระบบหมุนเวียนเลือดจะช่วยในการขับถ่ายน้ำและของเสียซึ่งเกิดจากการเผาผลาญอาหารในระบบย่อยอาหาร 4. ระบบหมุนเวียนเลือดจะช่วยควบคุมและรักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกาย 5. ระบบหมุนเวียนเลือดจะช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติเอาคุณหมอเป็นอะไรหรอครับหมอเวียนหัวนิดหน่อยนะ่ะสงสัยจะพักผ่อนน้อยน้องๆคะคุณหมอเล่าเรื่องระบบการหมุนเวียนของเลือดมาเยอะแล้วให้คุณหมอไปพักผ่อนก่อนนะคะสำหรับรน้องคนไหนที่ยังมีพลังอยู่มาทำกิจกรรมสนุกๆกันเลยดีกว่าคะ่ะ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อทำกิจกรรมกบแสนซนได้เลยค่ะหลังจากที่เราได้ฟังคุณหมอสมศักดิ์อธิบายเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดกันไปแล้วเรามาสารุปทบทวนความเข้าใจกันสักหน่อยดีกว่าค่ะระบบหมุนเวียนเลือดนั้นประกอบด้วย4ส่วนได้แก่เลือดหลอดเลือดหัวใจ และปอดโดยปอดนั้นจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาเป็นแก๊สออกซิเจนซึ่งระบบหมุนเวียนเลือดนั้นจะเริ่มจากหัวใจห้องบนขวารับเลือดดำที่ร่างกายใช้แล้วส่งไปยังห้องล่างขวาห้องล่างขวาจะฉีดเลือดดำไปฟอกที่ปอดในขณะเดียวกันเลือดแดงที่ผ่านการฟอกจากปอด จะเข้าสู่หัวใจทางห้องบนซ้ายแล้วส่งต่อลงมายังห้องล่างซ้ายหัวใจจะฉีดเลือดแดงออกจากห้องล่างซ้ายเข้าสู่เส้นเลือดใหญ่ซึ่งต่อมาก็แยกออกเป็นเส้นเลือดเล็กและเส้นเลือดฝอยเพื่อนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเลือดที่ใช้แล้วก็จะไหลกลับมาที่หัวใจทางห้องบนขวาอีกครั้งวนอย่างนี้ไปเรื่อยนั่นเอง อนข้อไหนกันแน่มาถึงแบบทดสอบด่านสุดท้ายกันแล้วค่ะให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะระบบการหมุนเวียนเลือดคืออะไรระบบที่ทำหน้าที่ในการฟอกเลือดระบบที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงสารต่างๆไปสู่ร่างกายระบบที่ทำหน้าที่ต่อต้านเชื้อโรค ระบบที่ทำหน้าที่เผาผลาญพลังงานหัวใจมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่ฟอกเลือดทำหน้าที่สูบฉีดเลือดทำหน้าที่ขับของเสียทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดเม็ดใดที่ประกอบด้วยสารฮีโมโกโลบินเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดพลาสมา ต่อไปนี้ทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆกอใดคือประโยชน์ของการหมุนเวียนเลือดเผาผลาญพลังงานช่วยให้เลือดแข็งตัวทำให้ร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บนำสารอาหารและแก๊สออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย ระบบการหมุนเวียนเลือดคือระบบที่ทำหน้าที่ในการลําเลียงสารต่างๆไปสู่ร่างกายซึ่งประกอบด้วยอวัยวะที่เกี่ยวข้อง4ี่ส่วนคือเลือดหลอดเลือดหัวใจและปอดค่ะ<อ>หัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายด้วยหัวใจห้องล่างซ้าย จะเป็นหัวใจที่มีผนังหนาที่สุดเพื่อรองรับแรงสูบฉีดของเลือดอวัยวะที่มีสารฮิโมโกลบินประกอบอยู่คือเม็ดเลือดแดงจึงทำให้เม็ดเลือดแดงมีสีในขณะที่เม็ดเลือดขาวไม่มีสารฮิโมโกลบินจึงไม่มีสีค่ะ อวัยวะที่มีหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคคือเม็ดเลือดขาวซึ่งจากภาพทั้ง4ภาพภาพที่สองนี่เองค่ะที่เป็นภาพเม็ดเลือดขาวประโยชน์ของการหมุนเวียนเลือดมี5ข้อที่สำคัญคือ 1. นําำสารและออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกาย 2. นํนำแก๊สคาร์บ,บอนไดออกไซด์ขับออกทางปอด และแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนมาใช้ 3. ช่วยในการขับถ่ายน้ำและของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญพลังงาน 4. ควบคุมและรักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกายและ 5. ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติทำกิจกรรมต่างๆมาหลายกิจกรรมหมดแรงกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าน้องๆคนไหนที่ยังมีพลังอยู่ เก็บพลังสำรองไว้สำหรับการเรียนรู้เรื่องราวระบบภายในร่างกายมนุษย์กันครั้งหน้าเนื่องจากวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ